สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยพร้อมใช้งานหนึ่งคันนะครับสำหรับรุ่นนี้ทรงหรูเลยครับ ดูดีมีระดับแน่นอนนะครับ Honda Accord ปี สองพันหนึ่ง เครื่อง สองจุดสาม ออโต้นะครับ น้ำมันล้วน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อครับ สภาพงามๆนะครับ เช็คให้ทุกระบบนะครับ พร้อมขับพร้อมขาย เอกสารพร้อมโอนนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบาย Center Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ มีไฟส่องสว่างขึ้นลง สี่ ประตูครบครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงานสภาพภายในถือว่าใหม่มากๆนะครับ สมาชิกท่านใดชอบ Accord ทรงหรูๆนี่ก็เปิดให้ในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อยู่ใกล้ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ พุทธมณฑลสายสองนะครับ คันนี้จะมีม่านหลังแบบดึงนะครับ ลองชมลองเช็คนะครับ เน้นหาไว้ใช้งานชอบความหรูหราแล้วก็ชอบ Accord นะครับ ตัวนี้ปีลึกนะครับ ปี สองพันหนึ่ง แต่ใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับ ภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ ใครอยู่บ้านไกลนะครับ ชอบพร้อมจบโทรเจรจานะครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับ รับประกันว่ารถไม่หายไม่มีโกงครับ ถ้ามีโกงหรือรถไม่ถึงบ้านมาเก็บเงินคืนกับผมนะครับ นี่เลยครับ กล้ารับประกันครับ เพราะว่าเช็คมาแล้วครับว่าพ่อค้าหรือคนที่ขายเนี่ยก็คัดรถดีแล้วก็การันตีรถสวยได้ครับ ที่เหลือสมาชิกชอบหรือไม่หรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ คันนี้เช็คให้ทุกระบบนะครับ ซื้อไปใช้งานได้เลยครับ ลองชมลองเช็คดูนะครับ สวยสมบูรณ์แบบนี้ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดก็ได้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ น็อตไม่ถอดนะครับ ตัวนี้ไปดูรถได้เลยครับ สวยสมบูรณ์นะครับ หาไว้ใช้งานนะครับ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ ส่วนการซ่อมบำรุงดูแลเนี่ยลองเข้าไปศึกษาได้ใน Accord Club นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ถือว่ากว้างมากๆนะครับ เบาะก็ยังไม่มีขาดนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส ระบบดีครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ออกมาใหม่ๆอย่างที่เคยแจ้งครับ คันนี้ต้องเป็นล้านครับ นี่เลยครับ สวยสมบูรณ์ครับ มีไฟข้างหลังตรงกระจกด้านหลังนะครับ นั่งกลางคืนก็จะสว่างนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สมาชิกที่เน้นหารถสวยๆ ทรงดีๆ ดูไม่เก่า ทรงนี้ก็ถือว่าสวยครับ น่าสนใจมากๆ เจรจาต่อรองกันดูนะครับ ชอบหรือไม่นะครับ ก็แจ้งมาจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดกับคนขายได้เลยครับ สำหรับน้องคนนี้ก็เช็ครถและก็คัดรถสวยๆนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าสี่บานนะครับ ซ้ายขวาปรับไฟฟ้าอยู่แล้วครับ ทรงหรูดูดี ถ้าชอบถ้าใช่นะครับ ก็ให้เน้นรีบโทรเจรจานะครับ สำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ทันซื้อนะครับ บางทีบางครั้งไม่ทันคนอยู่ใกล้นะครับ ถ้าท่านชอบพร้อมจบก็ไม่ต้องเดินทางมาดูเองครับ รอชมรถทดลองขับอยู่ที่หน้าบ้านได้เลยครับ ก็โทรเจรจาสอบถามในรายละเอียดเบื้องต้นกันดูว่าค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ต้องเดินทางเอง ก็เหมือนเวลาเราอยากจะซื้อรถต้องเดินทางเอง อันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับ รอชมอยู่ที่บ้านได้เลยครับ นอนรอขับรถได้เลย ขอบคุณครับ